เอ้า ก็กล่าวสวัสดีชาวแฟนๆรุ่นปุยผมตอนนี้ผมอยู่ใน map ที่ชื่อว่า KAT ครับผมเป็นเกมแบบ Battle Royale ครับ เพราะว่าตอนนี้ผม โอ้ย เพราะว่าผมมีอะไรมาบอกผมเพราะว่าช่องผมบินไม่ทราบสาเหตุหรอกโอ้โหพอมาทีแรกนี่แบบตายเลยครับ คือว่าผมก็เลยเปิดช่องใหม่เอา เพราะว่าช่องเก่าบินไปแล้ว บินไปแล้วทั้งนั้นผมจะส่งลิงก์ช่องเก่าได้ใต้ description ก็แล้วอ้าว เกิดนอก map เฉย ทำไงดีเนี่ย reset ดีกว่า ถ้าเกิดว่า หากมีเสียงรบกวนไม่แต่อย่างใดผมขออภัยณตรงนี้ทันทีเลยครับ เดี๋ยวค่ายสปอน รำคาญ ตายคาที่ เร็วๆมันอยู่ไหน ตายคาที่ ตายคาที่ครับ อร่อยก็มาดิก็มาดิ เราชอบไปหาเรื่อง มันก็เลยเป็นแบบนี้นี่แหละ เดี๋ยวอ่ะ ตื้อฆ่าได้ไปหนึ่งคน อ่ะ เอาเหรอก็มาดิครับก็มาดิครับ จะกลัวอะไร อยู่ในยศโอ้ นั่นไงนั่นไงเริ่มนี้มีปู ไม่เป็นไรช่างมัน ตอนนี้อยู่ห้องใต้ดินแต่ตอนนี้ไม่มีใครเลยครับผมนอกจากความว่างเปล่า ความว่างเปล่าหมายถึงความชื้นชื้นแล้วก็มาเป็นสีเหลืองที่บ้าคลั่ง โอ้โหหมู่แต่พูดก็เป็นแบบนี้แหละ ก็มาดีก็มาดีก็มาดี ก็มาดีครับก็มาดีครับ กลายเป็นลูกอมเลย แถมก็เป็นลูกอมที่ยูชอบกินเลยโอ้มีดดาบนี้นี่แบบลิขสิทธิ์มาก ลูกอมสแน็คกี้ โอเคผมจะสปอนเซอร์เอา ถ้าเกิดว่าใครอยากกินสแน็คกี้ ก็สามารถไปซื้อเซเว่น ทุกสาขาในประเทศไทยได้ครับผม เอาสปอนเซอร์เอาครับ มันจะสปอนเซอร์โอ้ยอีสุ โอ้มือปูก็มา อืม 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 ความร่างกาย ปัดเป่าจิตตัวอะไรกับอะไร โอ้โหเกิดตรงกลางเกิดตรงกลางมีแต่มือโปร อีกแล้ว เกิดตรงกลางอะไรนะกันนะ โอ้นี่แบบหนีไม่ทันโดยไม่ถือมีดเลยนะ เพราะว่าปกติผมจะไม่ใช้ปืนหรอกเพราะว่าปืนมันกากไป โอเคตอนนี้ แถวนี้ก็ไม่มีคนแล้วจะทำยังไงดี โอเคตรงในนี้มีคนเต็ม โอ้ เอ้า มาได้ยังไงเนี่ย เฉย เฉย หลบภัยหลบภัยหลบภัย อ๋อนึกว่าเชือกไปข้างบน เดี๋ยว เอาอยู่ไหนอยู่ไหนบอก ออกมา ออกมา ก็บอกว่าให้ออกมา ออกมาดิ เอา กักเดวิด ก็มาดี เจอเลย ว้า นั่นไงมือโปร มือโปรชัดๆมือโปร เราต้องไปทางอ้อมแหละ จังหวะนี้ผมต้องไปทางอ้อมแล้วก็เจอผู้หญิงคนหนึ่งแล้วผมก็ไม่ต้องยิงเธอ เจอแล้ว คนที่กำลังหนี นั่นไง นั่นไง นึกว่าผมจะไม่เห็น ตายค่ะที่ นั่นไงกลับมาที่ล็อบบี้ เอาเต้นหาเรื่องเฉย เต้นหาเรื่องเฉยเอาแบบนี้นี่แหละง่ายสุด เต้นให้เลยเต้นให้เลยเต้นให้เลย เต้นให้เลย นั่นไง เจอคนพอดีเลย เจอ อายค่ะดี ก็แดงอีก โอ้เจอคนเฉยเจอคนเฉย จังหวะนี้ก็คือ ค่าได้คิวหนึ่ง ค่ะโอ้ยข้ามีทัน ตอนนี้เป้าหมายของเราก็คือแบคอนนี่แหละครับผม อู้ ก็มาดิครับกลัวอะไรเหรอ ตายก็ไกลเงินแล้วเอาเงินแล้วเอาร่างไหนเอามาเผาศพ ก็มาดิมาดิมาดิ แหละ ฆ่าได้คิวหนึ่งแล้วก็ตาย โอ้เซิร์ฟนี้มีมือโปรไม่เป็นไรเล่นเถอะสแน็กกี้ที่สปอนเซอร์เมื่อคราวที่แล้วสแน็กกี้ ชำระแค้นคือสแน็กกี้สแน็กกี้ ชำกระดาษชำระตาสแน็กกี้ ใครค่ะดิ อ๋อนึกว่าจะมี โอ้แบบนี้มีแต่มือปู ไม่เป็นไรเล่นเดอะพอออกเสริมแล้วมันก็จะหยุดถ่ายแอมก็ผมก็หาแอปตัดต่อตอนนี้ก็ไม่ได้อีก เดี๋ยว เราเกิดขึ้นไม่ออกแล้วแล้วจะลงหาเพื่ออะไรเนี่ย ข้างในเจอแล้วเจอเหยื่อเอา ข้างในเจออีนูบเลย ให้ไปเลยจ้างมัน โซนิกก็มา โซนิกก็มาครับ ก็มาดิครับ ว้า ใครมีค่านี่ เอาชีวิตของข้าคืนไป โอ้ใคร ก็มาดีเกิดข้างหลัง ตายคาที่ครับตายคาที่กลายเป็นเจเนเกอร์สีแดงผงใส ก็มาดีก็มาดีครับ ไหนอยู่ไหน อยู่ในโอ้ยเชตรงตามเพื่ออะไรเนี่ย ใครสั่งใครสอนให้ยิงข้า ใครสั่งใครสอนให้ยิงข้า ฮะ ใครสั่งใครสอน แล้วใครสอนนะ ใครสอน ใครสั่งใครสอนให้มันตกน้ำเปล่าแล้วก็ตายเปล่าๆ ก็มาดีครับ มาดีก็มาดี นี่อุตส่าห์ยิงได้นะนี่แบบตายเลยไหนลองเปลี่ยนมาใช้ปืนบ้างดิ เอามีดดีกว่านี่แหละดีสุด ใครสอนให้ไม่ยิงค่ะ โอ้มือโปรครับมือโปร
เล่นกับใครอ่ะ
พี่อัดคลิปลงยูทูบ พี่อัดคลิปลงยูทูบ มือโปรครับมือโปร มือโปร มือโปรมือโปรก็ค่ะ ก็พอดีถ้าเกิดว่า มีเสียงรบกวนเมื่อใดผมขออภัยณที่นี้ด้วยครับผม ก็มาดีก็มาดี ว้า ตาย แล้วก็มีเสียงกรีดร้องอันเจ็บปวด ก็มาดี ตายคาที่ครับ โอ้ฆ่าได้แค่2 คิวนี่นะแล้วก็มีอาวุธแบบเทพๆด้วยนะแต่ประเด็นมีอยู่ว่าจะมีแต่มือโปร โอเคนี่คือโอกาสนี้นี่แหละในการจบคลิป ว่า ก็กล่าวลาคุณผู้ชมพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผมเพราะว่า ผมขอปิดคลิปผมแล้วก็ตายอีกครั้ง แล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่อีกครั้งหน้าผมเพราะว่าสาเหตุที่ผมไม่ได้ลงคลิปหลายวันเป็นเพราะว่า ผมขี้เกียจนิดหน่อยผมแล้วก็ผมทำด่านยังทำด่าน 60G ที่สัญญาไว้ยังไม่เสร็จครับผม ทั้งนั้นผมขอไปก่อนครับผมเจอกันใหม่ก็หน้าสวัสดีค่ะ บาย